สวัสดีค่ะ มาทำเมนูกันแล้ว บ้านนี้มีแต่เมนูอาหารเนาะ เอาเดินตลาดอะไรก็ไม่ค่อยจะได้ไป ฝนมันตกยากจ้ะ ฝนมันตก ทำอาหารคนยาก มายำปลากระป๋องกินกันดีกว่าพวกเรา ยำปลากระป๋องอาหารง่ายๆ นี่มีใบมิ้นท์มีผักแพรวนะ มีหัวหอม หั่นหอมกันก่อน ใส่หอม ยำปลากระป๋อง ใส่หอมเยอะๆ ทำผัก ต้นหอมผักชี มองเห็นไหม เห็นเนาะ ไม่เห็นหน้าเจ้าบ้านไม่เป็นไร ให้เห็นวิธีทำก็แล้วกัน ต้นหอมผักชี อันนี้ผักแพรวผักแพรวผักอีสานอะใส่ให้มัน หอมหอมเผ็ดเผ็ดเนาะอร่อย ผักนี้อร่อย นี่ใบมิ้น ใบมิ้น ใบมิ้นกับใบ เดี๋ยวพูดเรื่องใบมิ้นก่อน ใบมิ้นกับใบ สาระแสนแหน่ สาระแหน่ สาระแหน่ ใบสาระแหน่เนาะ คล้ายกัน แต่อันนี้มันจะรสชาติแรงกว่า รสชาติแรงกว่า กินเหมือนยาสีฟันเลย ใบมิ้นเขาว่าต้านมะเร็งเด้อใบตัวนี้ สาซื้อมาปลูก ต้น50 บาท เดี๋ยว นี่ใบมิ้น ใส่ใบมิ้นด้วยนะคะทุกคนลูกชายเขาทำไอ้นู้นล้างหน้าบ้าน มันลื่น พริกสดค่ะ มีมะนาวมีพริกสด มีน้ำปลา มีชูรสพวกนี้เลย เอาตามรสชาติตามชอบหั่นพริกก่อน ตำก็ได้ที่จริงอะ นี่หั่นเนาะ เอารสเผ็ดๆใส่พริกเยอะๆ เราชอบกินรสเผ็ด เนี่ยก็เขาเรียกว่ากับข้าวคนยาก <laughs> เวลาไม่มีอะไรกินปลากระป๋องที่พึ่งเนาะ กับข้าวคนยากเลย มะนาว เปิดปลากระป๋องเลย ยี่ห้ออะไรไม่รู้ มงกุฎ แถวนี้ก็ไม่ขายยี่ห้ออื่นก็ซื้อยี่ห้อนี้จ้ะ ไม่ต้องไปซื้อไกล เรามายำกันเลยอ่ะ